ดีค่ะ วันนี้ทีน่าพาทำพามาเยี่ยมสวนออร์แกนิกของพี่แดง นาหนองทุ่มนะคะ บ้านแก้งภูเขียวค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าพี่แดงลาวปลูกอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ทีน่าน่ะเบิ่งตั้งแต่คลิปแล้ว อันนี้เป็นบักเขือเด้อค่ะเด้อ มะเขือไข่เต่าขาวเด้อค่ะเด้อ พวกกำลังเป็นดอกกำลังออกค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นนะค่ะ กำลังออก แล้วก็มีมะเขือลักบี้ค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ ลักบี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย ดอกหล่นดอกหยังก็มี พุ้นนะค่ะ นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นมะเขือจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ มะเขือจิ้มน้ำพริกก็จะเป็นรุ่นแบบนี้ นี่กำลังออก นี่เห็นไหมคะเนี่ย มะเขือรักบี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนี่ก็สิเป็นถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ พี่แดงแล้วก็ปลูกผสมผสานกันเอาไว้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็สิเป็นบักพริกค่ะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นพริกขี้หนูสวน แม่นบ่ยายแดง นี่พริกขี้หนูสวนแม่นบ่ โอ้ติจ้า เอา แล้วว่าสวนทางหน้านี่งามกว่านี่ว่าซั่น โอ้ สะออนหลาย เบิ่งดูผ่ะ เบิ่งดูผ่ะ ลักบี้นะ ลักบี้นะ กำลังออก กำลังออก มื้อนี้แล้วว่าแล้วสิเก็บให้จักกิโลหนึ่งว่าซั่น เนี่ย ออกแล้วค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะลักบี้ อันนี้คือสิแม่นมะเขือเปราะธรรมดาเนาะค่ะเนาะเนี่ย เบิ่งดูผ่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตายซื่อๆ สะออนเนาะค่ะเนาะ สะออน นี่คือความฝันของทีน่าเด้อค่ะ ถ้าทีน่าได้อยู่แบบนี้เนี่ย โอ้ย บ่ไปไส อันนี้พันธุ์นี่เนี่ย สิเดาเอาว่าคือสิแม่นไข่นุ้ยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ไข่นุ้ยนี่ มะเขือเปราะไข่นุ้ย เพราะว่าอย่างว่าติ มันเป็นป้อมๆ นะจ้ะ เป็นป้อมๆ มันก็สิปนกันมาเบิ่งทรงน่ะ ถ้าเป็นลักบี้มันสิยาวกว่านี้ซั่นเด้ นี่ มาดูฝั่งนี้ค่ะ มาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงนะคะเด้อ ต้นสูง ต้นสูงส่ำใดวะติ เพียงหน้าเอิกของทีน่าเด้อค่ะ ต้นสูงขนาดถึงอกทีน่าเลย อันนี้ก็ลักบี้นะ ลักบี้ เห็นบ่นี่ นี่ ลักบี้ก็สิเป็นออเจาะจังซี่ล่ะจ้า นี่ลักบี้เป็นแบบนี้เนาะ ก็สิเป็นยาวๆ ออดลอด อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้เป็นไข่เต่าขาวเนาะค่ะเนาะ เป็นมะเขือไข่เต่าขาว จะแตกต่างกันไปตามพันธุ์ว่ากันไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ ดูค่ะ ดู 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 จะแม่นสะออนเขาเจ้าเฮ็ดใดเฮ็ดหยังกระดอกกระเดี่ยแท้ ขยันแท้ เงือดหลาย เงือดแล้วหลาย นี่ นี่ค่ะ ขออนุญาตมาเยี่ยมชมสวนแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะค่ะเนาะ เอาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งค่ะ สะออนหลายพุ้นนะ โอ้ย คักหลาย ลาวจักว่าลาวเอาเหื่อเอาแฮงมาแต่ไสมาเฮ็ด งึดหลายคน พุ้นนะ ไข่นุ้ยค่ะ ไข่นุ้ย ไข่นุ้ย ไข่เต่าขาว มะเขือจิ้มน้ำพริก อันลูกๆ ลาวก็มีหลายนะคะเด้อ นี่ หนูรายงานตัวหน่อย นี่ นี่ หมาน้อยค่ะพี่น้อง บัดนี้ แปลงนี่ลาวสิปลูกหยังบุเนี่ย ยายแดง อันนี้เจ้าสิปลูกหยังเนี่ย
ปลูกหอม
อันนี้หอม หอมแบบใด
หอมแบงน่ะ
หอมแบงจ้ะ
จ้ะ
ตา สวัสดีจ้า <laughs> เซาเฮ็ดแหน่ <laughs> ขยันหลาย
อันนี้หว่านขึ้นฉ่ายแล้วเนี่ย
โอ้ อันนี้แปลงนี่เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะเด้อเพื่อนๆ ค่ะ นี่นี่นี่ที่เป็นลูกแบบนี้
2 เดือนแล้วเนี่ย มันก็เลยโทรมแน่แล้ว
เป็นลูกแบบนี้นะคะเด้อ พุ้นนะ ลูกเนี่ย มะเขือเทศราชินีที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ในถ้วยสลัดนั่นแหละจ้า ต้นเพิ่นก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า พุ้นน่ะ เราเบิ่ง พามาเบิ่งออร์แกนิกขนาดไหน แล้วอันกำจัดแมลงคืออันเมืองนอกพุ้นเนี่ย รุ่นเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เนี่ยจ้า สวนออร์แกนิก 1,000,000% กำจัดแมลงโดยใส่อันแผ่นเหลืองๆ แบบนี้ พอแมลงเห็นสีเหลืองเขาเจ้าก็สิมา เขาเจ้าก็สิมาติดนะคะเด้อ เอา อันนี้เป็นขึ้นฉ่าย
บ้านของ
บ้านของให้เตี่ย
โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดลูกหูลูกตา จังแม่นว่าเพิ่นขยันเนาะค่ะเนาะ
มันสูงโพดแล้วมันก็เลยสูงพุ่นแต่ได้เพราะมันโน้มมาทางเดียวนี่เลย
อันนี้เป็นข้าวไฮ่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ได้พาชมสวนใส่ๆ ก็ชมแล้วก็ชมไปเบิดเลยค่ะ ข้าวไฮ่ ข้าวไฮ่ ปานใดสิได้เกี่ยวเนี่ยยาย มันคือ
พอเกี่ยวแล้วเดี๋ยว
เตี้ย พวงที่มันบ่ทันได้แก่ก็มีสนอกว่า
มันบ่พอน้ำแล้วว่าน่ะ
หรือว่าพวงข้าวเหมาเนี่ย ปลูกซุอย่างซุแนว คนขยันนั่นแหละเนาะ โอ้ย สะออน สะออน นี่นะคะ บริเวณ บ้านนาหนองทุ่ม อันนี้ก็น้ำลาว น้ำลาวนี่ที่สังเกต อันนี้ตู้เย็นเก่าเด้อค่ะนะ อย่าคิดว่าอหย่างเด้อ รีไซเคิลทุกอย่างค่ะเนี่ย เห็นบ่นะ ตู้เย็นเก่าเราก็เอามาหงายนอนลงอย่างนี้ เราก็มีประโยชน์นะคะนี่ นี่การที่ทำกระบวยเนี่ย บ้านนี่เนี่ย เพิ่นสิมีอีหยังที่เป็นการผลิตแบบแฮนด์เมดทั้งนั้นนะคะ นี่กระบวยนะคะน่ะ กระบวยเฮ็ดจากกระป๋องนมกับไม้ไผ่ค่ะ เนี่ย นี่ตักน้ำแบบนี้ แล้วก็เอาไปหดบัดที่น่ะ โอ้ย เขาเจ้าคือเฮ็ดดีแท้ เจ้าอย่าหล่อแหล่เด้อน่ะ ไอ้เฮียนนี่น่ะ เพิ่นเฮ็ดอีหยังเป็นเบิดซุอย่าง DIY นี่ ซุอย่างซุแนว พุ้นน่ะ ป๊าด สิได้เก็บอีกจักอันงวดน่ะจ้ะ
หลายอยู่จ้ะ โดนอยู่
เนาะ มันสิต้องให้มันเลยมาทางพี้แม่นบ่
จ้ะ ที่จริงมันต้องตัดทั้งใต้ แต่งใบแต่งแหนง
จ้ะ
เฮ็ดบ่ไหว
แม่น
สองตายายเนาะ
จ้ะ
สองตายาย
เฮาต้องตัดใบเก่ามันออก แหนงเก่าที่บ่มีประโยชน์ออก
เขาก็จะตัดซุ้มใหม่ๆ จังซี้
จ้ะ ซุ้มใหม่ๆ มันก็สิขึ้นมา เพราะว่าเฮาบ่ได้แต่งมันก็สิออก ยอดมันก็สิบานปลายไปแม่นบ่ล่ะ
มันก็สิหน่วยบ่หลาย
จ้ะ แต่ว่าก็พอเก็บอยู่ อันภาษาฝรั่งเขาสิเอิ้นพันธุ์นี้ว่า plum tomato นี่นะ little plum tomato แต่ว่า
อหย่างก็ไซลาลีโน่น่ะ มันแพง
จ้ะ
บ่ได้ผลวะ ปลูกบ่ได้ผลดี อันนี้พันธุ์นี่ของอันขนาดบี้เพิ่นเอามาให้นั่น
จ้ะ บัดนี้เวลาสิเก็บพันธุ์ เฮาสิเอาเมล็ดพันธุ์จากต้นเขาบ่ หรือเฮาต้องเอามาใหม่
เอามาใหม่
เอามาใหม่ เพราะว่าอันเขาได้ปลูกเอาพันธุ์โดยเฉพาะเนาะ คันเฮาเอาของพันธุ์เฮาเอง ผัดสิกลายพันธุ์แม่นบ่ล่ะ
ดู
ผัดสิบ่งาม ผัดสิมีเชื้อโรค เชื้อโรคอันเขาเฮ็ดนั่น เขาก็อันนั้นมาอย่างดี
แต่ว่า โอ้ย ลองเบิ่งจากสี่ถาดดูนะ
จ้ะ
มันต้นมันงามนะ หน่วยสมบูรณ์สมบูรณ์ก็เลยให้ตาไปเฮ็ด
จ้ะ จ้ะ
ตาพอเบิ่งดูซั่นดอก จากสี่ถาดมันดูเนาะ ก็จะปลูกนอกโรงเรียนเอาซั่นดอก
จังซี่แล้วน่ะ คันมีเวลาก็มาเฮ็ด มันก็บ่มีเวลาแล้ว มันสิเฮ็ดไหวเด้อน่ะ เบิดมื้อแล้วน่ะ เอ้า เจ้าก็สิบ่ได้เฮ็ดหยัง ใส่สิหดน้ำฆ่ายงฆ่าหญ้า
ล่องข้านถึงละบาทเจ้าของก็ได้
<laughs> โอ้ย ว่าติ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งนั่นน่ะ พันธุ์ตำส้มตำนั่นน่ะ แม่นบ่
ตำส้ม
เออ ตำส้มเนี่ย พันธุ์ตำส้ม
มาแต่ศูนย์วิจัยก็ยังบ่ดีอยู่น่ะ
จ้ะ อันนี้เขาสิเป็นอันเชื้อโรคอีกแบบหนึ่งนั่นน่ะ ใหญ่อันน่ะ มันก็สิเน่าตายอันไปสินะ บัดนี้เจ้าอย่าเอาไปไว้นำหมู่เด้อ เจ้าเผาถิ่มโลดเด้อน่ะ ต่างหาก เออ เผาถิ่มเลยอันน่ะ มันสิมาติดกัน เผาถิ่มอย่าเสียดาย เพราะว่าถ้ามันเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว เอาเผาถิ่มเบิด
อันนี้ก็ลกถิ่มหลายๆ เลย
จ้ะ บ่ต้องเฮ็ดปุ๋ยได้ เผาถิ่มเลยนะ รุ่นนี้นะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งสิมีปัญญาได้อันเฮ็ดจั่งเพิ่นเนาะ ชาตินี้บ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ
ลำบากค่ะ ลำบาก
ลำบากแต่อยู่กับความสุขอะ
ลำบากมาก
ถ้าคุณไม่ลำบากอะ คุณจะทำยังไงล่ะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
เหนื่อยแต่ก็มีความสุข เอ้า นี่ผู้ซอยก่อนจบวิดีโอนี้อ่ะ ถ่ายผู้ช่วยหันมา ชื่ออะไรรายงานตัว
ลุกมาเร็ว มีบุญแล้ว มีบุญ
มีบุญ มีบุญ นี่ มีบุญอะ ขอ shake hand หน่อย อ่ะ หมอบเลยเด้อพี่น้องคะ เบิ่งดูเนี่ย ปาด เอา อ่ะ shake hand shake hand shake hand ขอมือ มือ อันนี้ก็มานี่ อ่ะ นั่ง นั่ง นั่ง
เอ้ย นั่งลง นั่งลง
มีบุญแล้วอะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย
โชกุนค่ะ
โชกุน อ่ะ โชกุน เนี่ย มีบุญหมอบ นั่น มีบุญ โชกุน นี่ โชกุนกะสิ
โชกุนนั่งลงสิ
อ่ะ โชกุนนั่ง
ครับ
นั่ง
ลง นั่งลง
นั่งลง นั่งลง บ่มีขนมให้ดอกลูก
โคตรดื้อ
นั่งลง นี่ โอ้ย คิดเห็นหมาเจ้าของได้บัดที่น่ะ คิดเห็นหมาเจ้าของเด้ อ่ะ มา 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 มีบุญ มีบุญกับโชกุน โชกุนนี่เพิ่นสิใส่รองเท้าอันสีน้ำตาล อันมีบุญเพิ่นสิใส่รองเท้าสีขาวเด้อค่ะเด้อนี่ จำง่ายๆ เอา โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวนพี่แดงนาหนองทุ่มออแกนิก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ